สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาชมสวนเพาะรักบ้านโสกรังนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ รอบที่แล้วเรามาดู อินทผลัมที่ เกิดผลนะครับ ช่วงนั้นกำลังวายพอดี วันนี้เราจะมาดู หน่อพันธุ์นะครับ หน่อพันธุ์แล้วก็ดูผสมผสานไปนะครับ เราได้นัดคุณมนตรีไว้นะครับ เจ้าของสวนเพาะรักบ้านโสกรังนะครับ นี่นะครับ คุณมนตรี คุณมนตรีครับ สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
นี่นะครับ เราได้นัดท่านไว้นะครับ เจ้าของสวนเพาะรัก บ้านโสกรังนะครับ
<laughs> กำลัง
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
กำลังรดน้ำ อินทผลัมต้นกล้าเพาะเนื้อเยื่อครับผม เพิ่งเพิ่งลงชำใหม่ครับ
เอาอันอันนี้มันไม่ใช่ชุดที่แล้วนี่ครับ
คือกว่า ที่แล้วหมดไปแล้วครับ มี มีท่านที่สนใจมา ไอขอแบ่ง ขอแบ่งไปเลี้ยงไปปลูกครับ ตอนนี้ก็เลยไปหา
ครับ
ไปหาแย่งไปหาแย่ง
ไปหามาใหม่
ไปหาแย่งตลาดเขามาครับ
อ๋อไปหาแย่งมา
ครับเพิ่ง แย่งมาได้ไม่เท่าไม่ไม่ไม่กี่ต้นครับ วิ่งเข้ากรุงเทพมาครับ
โอ้โหแสดงว่า ของเราเขาก็ไม่แย่งไปเราก็ไปแย่งเขามาอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ <laughs>
<laughs>
กำลังเพิ่งเพิ่งชำได้สองสามวันเนี้ยครับ ก็เลย
อืม
รดน้ำ อืม จะเป็น ก็ได้มาไม่กี่อย่างแหละครับได้มาต้นละไม่
ครับ
ไม่เยอะแล้ว หนึ่งก็ หนึ่งแย่ง เพราะว่า ต้นทุนมันแพง
อืม
สองเราก็ ทุนน้อยค่อยๆค่อยๆเริ่มครับถ้าใครทุนน้อยก็ค่อยๆเริ่มจากเล็กไปหาน้อยครับ
ครับ
เอามาปลูกเองบ้างขายบ้างครับ
อันนี้เป็นใบจริงแล้วพร้อมลงใช่ไหม
อันนั้นคือ อันนั้นพร้อมลงตั้งนานแล้วครับอยู่
ใช่ไหมครับ
ที่ที่ที่สวนเขาครับ
อืม
แต่อันนี้ก็เริ่มลงก็เริ่มแตก แตกขนนกแล้วครับตัวอย่างเช่นตัวนี้เริ่มแตกแล้ว
เริ่มแตกขนนก อืม
หน่อยก็ลงได้แล้ว ครับ แต่ถามว่าลงได้ไหมมันลงได้ตั้งแต่นี้แหละครับ ถ้าดูถ้าน้ำดี
ครับ ถ้าดูแลตลอดใช่ไหมครับ
ครับ ถ้ามีน้ำลดอยู่เรื่อยๆครับ คือ
อันนี้มีพันธุ์อะไรบ้างครับเนี่ย
ขอ
ตอนนี้
นี้เหรอ
ที่รดน้ำอยู่นี่
อ่า คือตัวนี้ครับ
ครับผม
ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยประมาณนี้คือบาฮีครับ
ตัวนี้ อ๋อ อันนี้บาฮี
บาฮีเหลืองนี่แหละครับ
บาฮีเหลือง
บาฮีเหลืองนี่แหละครับ ตัวนี้
ครับ
อ่า ส่วนสี่ สี่ตัวนี้จะเป็นเบรมครับ
เบรม
เบรมครับ เบรมก็จะเห็นรหัสมันอยู่ครับ
ครับ อืมครับ
หนึ่งสองห้านะครับ
ครับ
หนึ่งสองห้าก็คือเบรมนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้นะครับ สี่ สี่ต้นนี้นะครับ
ครับ
จะเป็นหนึ่งสองหกนะครับ
หนึ่งสองหก
ก็คืออัมเอ็ดดาฮานครับ
ครับ
อัมเอ็ดดาฮาน ตัวนี้ก็จะเป็นบาฮีเหลืองนี่ก็จะเป็นหนึ่งศูนย์สี่นะครับ
อืมบาฮีเหลืองจะเป็นหนึ่งศูนย์สี่
อ่าครับ บาฮีเหลืองจะเป็นหนึ่งศูนย์สี่ครับ
ครับ
แล้วก็ไอประมาณนี้ครับ ประมาณสิบต้นครับ เนี่ย
อืมสิบต้นนี้เป็น
ที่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 เหมือนไอเนี้ย ก็จะเป็นบาฮีแดงครับ
บาฮีแดง
บาฮีแดงครับ หนึ่งสามหกครับ
ครับเอาเห็นว่าบาฮีแดงช่วงนี้หายากมากเลยใช่ไหมครับ
ก็พอมีแต่ราคาสูงครับ
อืมครับ
ก็พอมีแต่ราคา เดี๋ยวผมปิดน้ำแป๊บนึง
ครับ
พอมีแต่ราคาสูงจะ
ครับ
จะสู้ราคาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อย่างเช่นสี่ตัวนี้ก็จะเป็นอบูบาเดีย
อาบูบาเดียมันมันมาใหม่เลยว่ายังไงครับ
มันพันธุ์มาเก่านี่แหละครับแต่แต่เข้ามาในไทยไม่เยอะครับ
มาเก่าแต่ว่ายังไม่ อืม
เข้ามาในไทยไม่เยอะ
อันนี้กินสดหรือว่ากินแห้ง
กินสดแล้วก็ไปถึงกึ่งสุกจนถึงแห้งได้เลยครับพันธุ์เนี้ยครับ
อืม แสดงว่าทานได้ตั้งแต่
ตั้งแต่สด
เริ่มเริ่มแก่แก่จัด
เริ่มแก่ครับครับ เริ่มแก่จัดก็ไปถึงสุกกึ่งสุกแล้วก็จนทำแห้งได้ครับตัวเนี้ยคืออบูบาเดีย
ครับ อืม
แต่อย่างเช่นบาฮีเนี่ยจะกินได้แค่ผลสด
ครับ
สดแก่จัด ถ้าสุกไปก็ก็ไปทางไม่สามารถไม่สามารถทำแห้งได้
ครับผม
คือบาฮีครับ แล้วก็ตัวนี้อาเมดชุดที่แล้ว
อืม
เขาโอนเงินมาแล้ว
ครับอ๋ออัน
แต่ยังไม่ได้นำส่งครับ
อ๋ออันนี้มีคนมาจองมาแย่ง <laughs> อันนี้มีคนมาแย่งไป
ครับ ครับ มันแจ้งไปแล้วครับ ว่าจะ ว่าจะปลูกก็ไม่ได้นั่นแล้วครับ
ครับ ครับ
ครับ แล้วก็ถัดไปก็คือหนึ่งหนึ่งห้า
หนึ่งหนึ่งห้าคือ
คืออัสกาครับ
อัสกานี้
อัสกาตัวนี้นี่คือ โอ้เลือดตาแทบกระเด็นครับกว่าจะได้มา
ใช่ไหมครับมันมันมันแพงหรือว่ามันหายาก
มัน มันแพงทั้งแพงทั้งหายากครับ
อืม
คือพันธุ์มันเพิ่งเข้ามาครับ
ครับ
เขาบอกว่ามันพันธุ์มันดี เขาบอกว่ามันพันพันพันต้นฤดู
อืมก็คือออกก่อนเพื่อน
ออกก่อนเพื่อนครับพันต้นฤดู
ครับ
แล้วก็ให้ลูกดก
ครับ
ก็
ครับ
ครับ นี่จะเป็นอบูบาเดีย อบูบาเดียเขาบอกว่าเป็นสายพันธุ์สายพันธุ์เทพ เทพแห่งสายสีเหลือง
อืม
อ่าครับ เทพแห่งสายสีเหลือง
ครับ
ครับ ใบฮีแดงก็ชำก่อน อันนี้
จำก่อน ครับ เอ่อเห็นว่าการนอได้ตอนไว้แล้วใช่ไหมครับ
ครับมีมีตอนบ้างครับ ตอนเป็นอัมเอ็ดดาฮานครับ
อืมอัมเอ็ดดาฮาน
จะจะไปดูเลยไหมครับ
ครับผม
ครับครับครับ อ๋อย่า
อันนี้เป็นพันธุ์อะไรครับผม
อัมเอ็ดดาฮานครับ
อืมอันนี้ตอนแล้วใช่ไหมครับ
อ่าออกหน่อเริ่ม ตอนครับผมตอนตอนหน่อครับเอ่อ
ครับ
บางคนเขาก็บอกว่าตอน หน่อเล็กไป
ครับ
แต่ผม มีคนมาสั่งให้ตอนครับเขาเขาอยากได้เขาก็เลยให้ตอนผมก็เลยตอนครับ
ครับ ครับ
ก็ ไม่แน่ว่ามันจะ ออกรากไหมแต่ผมว่าผมว่ามันต้องออกเพราะตอนขนาดนี้มันต้องออก
ครับ ครับ
ครับ
ดูใกล้ๆดีกว่าครับ
ครับ
อือหือ อันนี้มีคนจองแล้วใช่ไหมครับ
ครับมีคนจองแล้วครับโอนเงินมาจองเรียบร้อยแล้วครับผม
โอนเงินมาจองเรียบร้อย
ครับ
หน่อเท่าไหร่ครับ
เอ่อ <laughs> ผมเรียกไป หน่อละแปดพันครับ
หน่อละแปดพัน
ครับผมเรียกไปหน่อละแปดพัน
โอ้โห
<laughs>
แปดพันนี้ ขายหมดไหมครับ
เอ่อ แย่งกันครับ
โอ้แย่งกันอีก
ครับ
โอ้โห
แย่งกันไม่พอครับไม่พอเสียดายที่
ครับ
ที่ไม่ได้เอามาปลูกไว้เยอะตั้งแต่แรกครับเพราะว่าผมปลูกพันธุ์
อืม ครับปลูกปลูกน้อยไปหน่อย
ครับผมปลูกสายพันธุ์นี้ตั้งแต่ สามสองปีกว่า
ครับ
สองปีกว่าสามปีเนี้ยมัน ตั้งแต่ตอนสองปีกว่าเนี่ยผมก็ยังซื้อสี่พันอยู่เลยครับต้นต้น
อืม ครับ
ต้น ต้นเพาะเนื้อเยื่อใน หลอดแคปซูลนะครับ
ครับ อันนี้ได้กี่หน่อครับต้นนี้
ตัวนี้น่าจะได้เจ็ดเจ็ดหน่อนะครับ
โอ้โหเก็ดหน่อดกมากครับ
ครับเจ็ดหน่อ ต้องต้องตอนออกครับเพราะว่าโคนมันจะได้เบ่งครับโคโคนจะได้โตครับคือถ้าไม่ตอนมันก็
ครับ อืมจะได้โต
มันก็เลี้ยงหน่อโคนจะไม่โตครับมันก็จะสูงขึ้นไป
อืม โอ้โห ต้นละแปดพันเจ็ดหน่อ
ต้อง อืม
นี่นะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆ หน่อเดียวก็ คุ้มทุนแล้วครับ
น้อยครับผม
<laughs> แต่นี่ได้เจ็ดหน่อนะครับ แต่ต้นแม่ยังเหลืออยู่นะครับ
ครับ ครับ แล้วก็จะมีอีก ทางนู้นอีก สอง
อืม
สองต้นครับ
ครับ
แถแถบแถบนั้นต้นละ ต้นละหกหน่อครับ
ครับไปดูกันครับผม
ครับ
นี้อีกนะครับ
ครับนี้ครับอีก ต้นนี้กับถัดไปนี้คือหกหน่อครับ
นี่หกหน่อใช่ไหมครับ
ครับต้นละหกหน่อ
อันนี้กับต้นนี้
ครับ
อืม
ก็ยังนี้หกหน่อแล้วหน่อเล็กเหมือนกันก็ตอนหน่อเล็กแต่ไม่เล็ก
ครับ อันนี้ออเดอร์หมดเรียบร้อย
ก็ยังไม่ได้ หมดเรียบร้อยครับหมดเรียบร้อย
โอ้โห
เฮ้ย
อันนี้ตั้งแต่ขายหน่อก็คุ้มเกินคุ้มแล้วนะครับ
คุ้มมีคุ้มเกินคุ้มด้วยเหรอครับ
ครับ <laughs> ผมว่าน่าจะคุ้มเกินคุ้มครับ
<laughs> อืม
เดี๋ยวถ้าลูกออกมาอีกนี้ก็สุดยอดเลยครับ
ครับ
อันนี้ปีหน้า ปีหน้าเปิดสวนได้เลยนะครับผม
อืม
นี่นะครับ
ครับ เมื่อวานนี้เดินมาดูมีด้วง
มีด้วงอีก
มีด้วงมา คือกลิ่นกลิ่นมันออกครับกลิ่นกลิ่นจากไอเวลาเราตอนเนี่ย
อืม ครับ
เราต้องราดสารกันด้วงด้วยครับ
ครับ โอ้โห ถ้าด้วงลงนี้แย่เลยนะครับนี่
ครับอืม
โอ้โห สุดยอดมากครับ หน่อเดียวก็คืนทุนให้แล้วครับ
หน่อยเดียวก็คืนทุน
ยัง ยังไม่ได้ขาย อ่า ผลผลิตเลยครับ ขายแต่หน่อก็ได้ทุนคืนแล้วครับ
ครับ
อันนี้ที่ว่าซื้อมาแพงๆนี้ ก็แสดงว่ามันถูกไปเลยใช่ไหมครับ
ครับ คุ้มครับ ซื้อซื้อพันธุ์คือถ้าจะเล่นถ้านักเลงเล่นนะครับ ถ้านักเลงจะเล่นน่ะ
อืม
ให้เล่นพันธุ์ดีไปเลยครับ
ครับ
ให้เล่นพันธุ์ดีไปเลย เนื้อเยื่อทุกอย่างดีทุกอย่างดูดีทุกสายพันธุ์
ครับ
แต่พันธุ์ไหนที่
ตลาดต้องการ
ไม่ติดฝาดอ่าไม่ติดฝาดนะครับ ถามว่าช่วงนี้ตลาดต้องการหมดไหมคนคนกินเขาไม่รู้หรอกว่าพันธุ์ไหนอร่อยไม่อร่อยเพราะว่าเขาไม่ได้ศึกษา
อืม ครับ
คนกินเขาคิดว่าเป็นอินทผลัมเขาก็กินเลย
ครับ
ครับ แต่เขาจะกินเข้าไปปุ๊บคำแรกเขาจะว่าถ้าคนไม่ชอบฝาดเขาจะว่าติดฝาด
ครับ
แต่ถ้าเป็นพวกอัมเอ็ดดาฮานพวกเบม พวกเนี้ยการันตีออกมาแล้วว่าจากจากผู้ปลูกแรกๆครับ
ครับ
คือไม่ติดฝาดนะครับ
อืม
ไม่ติดฝาดนี้ก็คือแน่นอนติดตลาดแน่นอน
ครับ ครับ
อะไรประมาณนี้ครับ
อันนี้ปีหน้าได้ชิมไหมครับเนี่ย
ผมว่าน่าจะได้ชิมนะครับ
ครับ
ถ้าออกไม่เยอะก็ต้องต้องออกแหละ
ครับ
เพราะว่ามันมันมันเริ่มขนาดนี้แล้วมันน่าจะออกอะครับ
ปีหน้าคาดว่าจะได้ชิมพันธุ์อะไรบ้างครับ
ก็ก็มีมีอยู่นะครับ
พันธุ์อะไรบ้างครับที่จะได้ชิมปีหน้า
โคเนซี่ก็น่าจะได้ชิมครับที่สวนครับแล้วก็นาวาเดอร์
ครับ นาวาเดอร์
นาวาเดอร์ก็น่าจะได้ชิมครับ
ครับ
แล้วก็อัมเอ็ดดาฮาน
ครับ
แล้วก็บาฮี
ครับ
ครับบาฮี ทั่วไปนี่แหละครับบาฮีเหลืองนี่ครับ
ครับบาฮีเหลือง ครับ
บาฮีทั่วไปจะเป็น ก็ผมลองปลูก ทั้งของ ยู เอ อี แล้วก็ของ ดี พี ดี
ครับ
คำว่า ดี พี ดี ก็คือของอังกฤษนะครับ
ครับ
ยู เอ อี นี่ก็คือของ
สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
อ่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับผม
ครับ อย่างนี้ก็ชิม
อ่า
หลายสายพันธุ์เลยใช่ไหมครับ
ครับน่าน่าน่าจะได้ชิมครับ
ครับ
<laughs> สวนหญ้ารกครับ
ครับ อันนี้ปีหน้าพร้อมเปิดเลยใช่ไหมครับ เปิดเลยเนาะ
ก็ก็ถามว่าเปิดเลยไหมนี่ก็ มันสวนไม่ได้ใหญ่ครับก็สวนมันเล็กๆอยู่เนาะ
ครับ แต่ว่าสวนไม่เล็กแต่ว่าหลายสายพันธุ์นะครับ หลากหลาย
ครับ <laughs> สวนมันเล็กก็จะบอกว่าเปิดเปิดเปิดนี่ก็กระไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> เออ เออ
เฉ เฉพาะอ่า ถ้าถ้าเปิดนี้ สวนมันเล็กนี่ก็เออคนมาซื้อก็จะไม่พอขายให้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเรียกว่าเปิด
เออเปิดให้ชมให้ชิม
<laughs> ครับ
<laughs> นะครับ ก็ ถือว่า สุดยอดมากครับสวนนี้ว่ามีหลากหลายสายพันธุ์ถึงจะสวนไม่ใหญ่มากนะครับ
ครับ
ก็มีหลากหลายสายพันธุ์ แถมยังใจดีด้วยครับเพื่อนๆครับ ตัวเองซื้อมาแล้ว ตัวเองซื้อมาแล้ว เพื่อนเกษตรมาขอแบ่งก็ยังใจดีให้แบ่งนะครับ <laughs> นี่นะครับ
ครับอืม หญ้ารกมากครับยังไม่ได้ตัดครับผม
เออ
งานเยอะ
มารอบที่แล้วยังแปลนดีอยู่เลย
<laughs> อ่ายังแปลนดีอยู่เลย
<laughs> อื้อหือแต่ว่า นี่แหละครับ นี่แหละครับ หน่อเดียวนะครับ หน่อเดียวคุ้มทุนนะครับ ยังไม่ได้ขายผลผลิตนะครับ แค่หน่อเดียวนะครับ สุดยอดมากครับเพื่อนๆครับ เอ่อ วันนี้ต้องขอบคุณคุณมนตรีมากนะครับ ที่ว่าให้เรามาชม
ครับ
เอ่อสวนอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับ
วันนี้ต้อง ไม่มีอะไรมากนะครับก็
ครับ
มาชมหน่อนะครับ ไม่ได้มีผลผลิตนะครับเพราะว่าช่วงนี้
ครับไม่ได้มีผลผลิตครับช่วงนี้ ไม่ใช่ฤดู เก็บผลผลิตครับช่วงช่วงนี้คือฤดูฤดู
ครับ
บำรุง
บำรุง
ฤดูบำรุงครับ
ครับผม
ครับ
ครับ
ก็สวัสดีครับผม
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ